อยู่ไหนเนี่ยแล้วคุณออฟอยู่ไหนเนี่ย คุณออฟอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ในบ้านในห้องครัวครับ เจอกระดูกเต้น โอ้ย ผมเจอแล้ว อยู่ตรงนี้แหละ-0ครับผม
อุ้ยเอีย
โอ้ยกระดู
โดนแห่ละ
EMF 4นะ Freezing Freezing
เราโดนแห่
กเต้นนะครับ กระดูกเต้น
ยังไม่ทันจะวาง
เขียนเขียน
<laughs> ว่าบอคอแตก
เดี๋ยวนะ
เขียนกับ EMF level 4ยังไม่5
มีรอยเท้าผีด้วยครับผม
โอเคโอเคคุณอ๊อฟออกมาดู Ghost Orb กันก่อนดีกว่า
เจ๊เราโดนแห่โดนแห่ปะ
ก็ไม่โดนนะ
อ่ะเราโดน แห่
เอาแล้วโอมสติหลุด
คุณออฟโดนแห่ปะ
ไม่โดนครับ แต่ว่า
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวต้องส่งให้ดูกระดูกเต้นเป็นยังไง <laughs> โอ้โห
หลักฐานแรกก่อน
คุณออฟ คุณออฟสมอง67นะ
Freezing Freezing แล้วก็ Ghost Writing
เหลือเท่าไหร่เอ่ยโอ้โห
หนึ่งอันนี้มี Demon หรือ Demon กับ Yurei ถ้า EMF level 5ไม่ต้องดูแล้วไม่ ถ้าตอบ Spirit Box เป็น Demon แล้วก็ถ้ามี Ghost Orb เป็น Yurei โอเคขอให้มี Ghost Orb เถอะกูไม่อยากเจอ Demon
เดี๋ยวนะมี freezing แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้
แล้วก็ Ghost Writing จ้า
ครับ
โอ้ lighting
Freezing Ghost Writing
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ต้องเช็คตลอดเวลา
โอ้โห
เอาจริงป่ะ มีความรู้สึกว่าไม่มี Ghost Orb อะ
ใช่ผมก็รู้สึกกลัวๆแต่เนี่ยเดี๋ย
เนี่ย
วแบบมันมีกระดูก เต้นได้ <laughs> เห็นคนเดียวด้วย เป็นบั๊ก ที่ช่างน่าหวาดเสียว โอ้ยกระพริบไฟใส่
คุณออฟมันชื่ออะไรนะ
เออดอนน่าโรบินสันครับผม
ดอนดอน ดอนน่าโรบินสันจ้า
ดอนน่าโรบินสันยูแฮมีทำไม
โอ้ย
ปิดไฟแล้วถาม Spirit Box ก่อนได้ไหมถ้าตอบคือ Demon เลย
ได้ครับ กระดูกเต้น <laughs> ไอคนอยากเจอไม่เจอ ไอคนไม่อยากเจอกลับเจอ
โรบินสัน
โอ้ย
เฮ้ย ทำไมไฟยังสว่างอยู่เลยอ่ะอ๋อ
มีกล้องไหมครับ มีใครโยนกล้องแถวนี้ไหมเอ่ย
นี่บูมมีนี่กล้อง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมไปถ่ายกระดูกให้ ไม่รู้ว่า